ไอเจนำให้พี่ผมไปไม่ถูกอ่ะ
มันไปไหนแล้วอะแฟนพี่อะน้ำไปแล้ว
เจเขานำ
อ้าว ก็นึกว่าเธอไปแล้วแล้วเรานึกว่าเธอไปข้างหน้าแล้ว
ต้องนำนะหนูไปไม่ถูก
เอาเดี๋ยวให้แฟนพี่นำ ไม่อยากจะเล่นโค้งนะ
Hold it up, bitch, I'm doing my thing, love it or hate it. You watching the throne while I'm planning to take it. This feeling I'm feeling, I cannot explain it. I want it, I get it, I grind to obtain it. And fuck all the bragging and boasting about all the money and clothes, the women and hoes. That shit do not make you a man.
ผมครับ ยามลมโชยมา หาตำรวจจับ What the fuck? คลิปนี้ไม่ค่อยได้พูดจริงๆว่ะทุกคนแม่งต้องใช้สมาธิจริงๆว่ะ ถ้าผิดพลาดอะไรประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับพี่น้อง โอ้โหพี่เขาแซดไปอีกแล้ว แล้ววันนี้เราไม่ได้ขี่เร็วนะครับทุกคนเราจะขี่แอคนะครับผม เอ๊ะลายโคตรสวย นายโน้ตเอาแฟนมาด้วยโอ้โหขับไวไม่ได้นะ อันตราย ดีแล้ว เรานี่ไม่ต้องไปห่วงใครเลยขนาดตัวเองยังไม่ห่วงเลยนะ
ไม่อยากจะเล่นโค้งนะ
ทางนี้มันคุ้นนั่นน่ะเหมือนเคยมากาแฟกลางทุ่งเลยเออใช่กาแฟกลางทุ่งมาทางนี้นี่หว่าทริปนี้ถือว่าไกลอยู่นะสำหรับพี่ๆเขาอะสำหรับผมมันคือใกล้มาก เพราะว่าพี่เขาอยู่แถวอุทัยไง อ้อมทวีปเอเชียมาเลย เดี๋ยวเขาก็ต้องไปต่อที่เขื่อนวังเก้าอีก เราก็จะแจมไปกับเขาด้วยนะ มันเป็นวันพักผ่อนนะทุกคนเออ ไอพวกนั้นก็ไปหมดแล้วเออย้ายกลุ่มดีกว่าอยู่กลุ่มนี้ดีกว่าวะ <laughs> พี่เขาขี่ตัวใหญ่ๆพี่เขาขี่ช้าช้า ไอพวกนี้แม่งขี่150แม่งขี่กันโคตรไวเลยขี่เป็นตัวพันเลยเช่นผมนี่แหละ เออได้ตามตัวใหญ่ค่อยมันหน่อย ไม่ได้มานานมากเลยกาแฟกลางทุ่ง โยโยโย ยาวๆไปยาวๆไป อ้าวกูเลยเหรอวะ ยาวๆไปยาวๆไป กูเลยเหรอวะ <laughs> เลย อ้าวร้านอยู่แค่นี้เอง เลยร้านซัดได้โห คือ ทางสุดยอดมาก